สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนนี่แล้วนะคะแอนนี่ได้กับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาดูรุ่น Next Gen XLT นะคะ ราคาตัวรถของเขาอยู่ที่ 934,000 บาท เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มาดูว่าคันนี้แต่งหล่อขนาดไหนมาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะแต่งหล่อออกมาดูดีมากๆเลยนะคะ สีน้ำเงินค่ะ XLT มีทั้งหมด 5 สีนะคะ มีสีดำสีขาวสีดำสีขาวสีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ สวยมากๆในคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเป็นชิ้นๆเป็นรายการไปเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะเป็น FORD นะคะ เป็นสีดำนะคะ คาบหน้ายาวเลยนะคะ แล้วก็มีไฟ 3 จุดให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนกันชนด้านล่างนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ มีตัวลากจูงนะคะ 1 ตัวค่ะ แล้วก็กันกระแทกด้านล่างเป็นสีดำด้านค่ะ built-in พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ คลิปด้านข้างเป็นสีโครเมียมจ้า สวยมากๆเลยนะคะ ในคันนี้รุ่น XLT นะคะ มาต่อที่ไฟค่ะ ไฟเป็นไฟตัว C นะคะส่องสว่างมากๆในเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็ built-in พร้อมไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนฝากระโปรงของเขานะคะ ดีไซน์ออกมาใหม่ใหญ่มากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะคันนี้ไม่ได้ยกนะคะ เพราะว่ารถมันสูงอยู่แล้วนะคะ ซุ้มล้อนะคะมาจากโรงงานนะคะ เป็นแบบไซส์ 3 นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ส่วนซีรีส์ยางค่ะ 285/50 นะคะ R20 Max 20 Offset ลึกถึง 18 เลยนะคะ หล่อมากๆในคันนี้ค่ะ ส่วนแก้มข้างเป็นคำว่าเทอร์โบนะคะ คลิปข้างเป็นสีโครเมียมจ้ะ กระจกข้าง เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวนะคะส่องสว่างมากๆนะคะ มองเห็นได้ชัดเจนค่ะ ประตูมือจับนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ กันสาดใส่เพิ่มเติมมาให้นะคะ ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ บันไดข้างจ้า ดีไซน์ออกมาได้ดีนะคะ แข็งแรงนะคะ ใหญ่ทนทานมากๆเลยนะคะ ใช้งานได้ดี รับรองแน่นอนนะคะ ด้านหลังค่ะ ข้อฝาท้ายนะคะจะมี ตัวสลักนะคะ ทั้งฝั่งละ 3 จุดนะคะ เอาไว้มัดของมัดเต็นท์มัดเชือกนะคะกางเต็นท์บนรถได้เลยทีเดียว และมีตัวเหยียบด้านข้างด้วยนะคะ เหยียบขึ้นนะคะ เวลาหยิบของนะคะพี่ผู้ชายก็จะชอบกันนะคะ ส่วนไฟท้ายค่ะ ออกแบบมาได้ดีค่ะ ดีไซน์มาได้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ ออกแบบมาใหม่เหมือนกันนะคะ มีสปอยเลอร์ออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อยู่ที่ฝาท้ายด้วยนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยนะคะ ติด ใต้ฝาโลโก้นะคะ กันชนท้ายค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ตัดกันกับสีดำด้านนะคะ ดีไซน์ออกมาดี เดี๋ยวเราจะไปดูภายในของตัวรถกันต่อเลยค่ะ รุ่น XLT จะมีแอร์หลังด้วยนะคะ สามารถพับกระจกปรับกระจกไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็คอนโซลไฟนะคะเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมแค่ปรับระดับไฟต่ำสูงได้นะคะ แล้วก็แผงแอร์ออกแบบมาใหม่ค่ะ มี push start เพิ่มเติมเข้ามา พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ สามารถใช้งาน cruise control วางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้เลย สั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็หน้าจอของคอนโซลของคนขับเนี่ยจะอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ส่วนคอนโซลด้านกลางเนี่ยจะอยู่ที่ 10 นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแป้นชาร์จมือถือให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเสียบสาย USB นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดค่ะ 170 แรงม้า 405 แรงบิดเลยทีเดียวนะคะ รุ่น XLT นะคะ มีทั้งระบบ ROM นะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำด้วย แล้วก็ปัดน้ำฝนออโต้และไฟออโต้ด้วยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าคะออปชันยังถือว่ามาดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ โทรหาแอนค่ะ 098-982-5166 มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วย แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ